สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาพบกับรายการพระเครื่องเมืองชุมพร by ตูน หลักพันรายการที่นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องที่มีอยู่ในจังหวัดชุมพรและวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ สวัสดีครับผมตูน หลักพันนะครับ EP นี้ก็มานำเสนอนะครับ เม็ดแตงเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ ออกที่วัดถ้ำเขาเงินนะครับปี 2511 นะครับ เป็นวัตถุมงคลในพิธีเสด็จกลับนะครับ อันโด่งดังนะครับของวัดถ้ำเขาเงินนะครับ พิธีนี้เนี่ยครับก็มีเกจิอาจารย์ดังสายเขาอ้อนะครับร่วมปลุกเสกมากมายนะครับอาทิเช่น อาจารย์นำวัดดอนศาลานะครับหลวงพ่อปานวัดเขาอ้อนะครับ อาจารย์คงวัดบ้านสวนนะครับหลวงพ่อหมุนวัดเขาแดงตะวันออกนะครับ นี่หลวงพ่อคล้อยวัดถ้ำเขาเงินนะครับ ส่วนฆราวาสนะครับประธานฝ่ายฆราวาสก็มีท่านอาจารย์ชุมชัยคีรีนะครับ ดำเนินการนะครับ นี่ เป็นเหรียญเล็กของกรมหลวงชุมพรที่ได้รับความนิยมมากที่สุดนะครับ นี่ในส่วนของด้านหน้านะครับเป็นรูปเหมือนเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรครึ่งองค์นะครับ นี่ ส่วนด้านหลังนะครับก็เป็นยันลักษณะนี้นะครับ นี่ ตรงนี้ก็เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ ตรงนี้เก็บไว้ไม่ดีเป็นผิวไฟก็จะหมดแล้วนะครับแต่เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับเหรียญนี้ เดี๋ยวเราจะมาส่องรายละเอียดกันดูนะครับ นี่ใบหน้าของกรมหลวงจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ปรากฏนะครับปรากฏเม็ดตาของเสด็จพ่อนะครับสองข้างนะครับ ชัดเจนนะครับ เครื่องราชนะครับ นี่เป็นลักษณะนี้นะครับ อินทนูนะครับคมชัดนะครับ พื้นเหรียญนะครับมีความเรียบตึงนะครับ นี่นะครับผม นี่ในส่วนของรายละเอียดด้านหน้านะครับ ก็จะมีลักษณะนูนเป็นหลังเต่านะครับด้านหน้า มาดูส่วนของด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังเป็นยันลักษณะนี้นะครับ นี่อยู่ในวงกลม3วงนะครับ ด้านหลังนะครับจะปรากฏเส้นสายฝนทั่วพื้นเหรียญเลยนะครับ นี่นะครับ ส่วนด้านข้างนะครับ นี่ด้านข้างจะเป็นรอยปั๊มนะครับ กินไปครึ่งหนึ่งก็มีรอยฉีกขาดครับ นี่ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ฝั่งนี้จะมีจุดสังเกตที่ดีหนึ่งจุดนะครับนี่เป็นรอย นูนเล็กๆนี่นะครับเดี๋ยวจะวงกลมให้นะครับ นี่จะเป็นทุกเหรียญนะครับรอยนูนตรงนี้นะครับ นี่นะครับผม นี่ดูนะลักษณะเหรียญนะครับ เหรียญนะครับจะเป็นคล้ายๆหลังเต่านะครับ นี่ผมมาทำนี่เห็นไหมครับ โค้งเป็นหลังเต่านะครับ นี่ รุ่นนี้นะครับเท่าที่พบเห็นนะครับก็มีเนื้อ ทองแดงผิวไฟนะครับเนื้อกระไหลทองแดงกระไหลทอง แล้วก็เนื้อทองแดงรมดำนะครับแล้วก็เนื้ออัลปาก้านะครับ เท่าที่พบเห็นนะครับมีอยู่ สี่เนื้อนะครับ ในส่วนของเรื่องราคาเล่นหานะครับ สวยๆนะครับก็อยู่ที่หลักหมื่นต้นๆแล้วนะครับชั่วโมงนี้นะครับ นี่เป็น เม็ดกระดุมที่ได้รับความนิยมมากที่สุดนะครับ มีขนาดเล็กนะครับ เทียบก็ อาจจะ พอๆกับเหรียญบาทนะครับนี่ เป็นเหรียญเล็กยอดนิยมของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ นี่ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรมาแนะนำกันอีกนะครับ รวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ ช่องทางการติดตามก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ ไว้พบเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ